สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมอีกครั้งกับโลคาเอลหรือ Old Game Memory นะครับ แล้ววันนี้เรากลับมาที่ Another Eden กันอีกครั้งหนึ่งครับผมมาลุยกันเลยดีกว่าครับ กับเรื่องของ Hardy ฮะ อืม อืม เฮ้ย นี่นายนี่เองครับผมอ่าฮะ อ่าฮะ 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 ก็นะ ฉันก็ถือว่า ไอ้นี่แล้วกันนะ นับถือครับผมที่ไม่หนีไปนะ หนีเหรอ ก็คือไม่ได้ต้องการหนีอยู่แล้วครับผม เขารอฮาร์ดี้อยู่ ฮะ เสียงนี่มัน ใครวะ รู้จักกันเหรอ อ้าว เดี๋ยว ฮาร์ดี้บอกว่าไม่ใช่แค่ฮาร์ดี้คนเดียวครับผมที่รู้จักไอ้หมอนี่ เราก็รู้จักไอ้หมอนี่ด้วยนะ เออ อ่าฮะ ก็คือไอ้คนเดียวกับไอ้ กับตอนที่แล้วครับผมตอนที่หนึ่งอืม อืม อ่าฮะ ครับผมไอ้พ่อค้ามนุษย์นี่เองครับผม อยากจะเรียกฉันยังไงก็ได้ครับผม อืม โอ้ก็คือเราฮาร์ดี้ได้ไอเนี้ยเอาก็คือมีข้อมูลของไอ้หมอนี่อยู่ใช่ไหมใช่ไหมเราไปให้ตำรวจครับผมโอ้ทำให้แผนไอ้หมอนี่นี่พังไปหลายอย่างเลยฮะ เออแกทำตัว แกทำเรื่องนี้มันโทษใครไม่ได้ยกเว้นโทษตัวเองเว้ย อย่างที่เอลโดพูดนั่นแหละเว้ย อืม อ่ะฮะมันแกเนี่ยยังมีโอกาสที่จะไปทำงานสุจริตอยู่นะ อืม delete everything you had on me หาก็คือเขาบอกว่าเขาจะทำให้แน่ใจว่าเอลโดไม่ใช่ฮาร์ดี้จะลบทุกสิ่งทุกอย่างที่ คือลบข้อมูลทุกอย่างที่ฮาร์ดี้มีเกี่ยวกับไอ้หมอนี่ไปให้หมด อือฮึ อืม อ๋อครับผมก็คือไอ้โดรนที่เอาไปยิงเอลโดเนี่ยนะ ก็คือเพื่อล่อให้ฮาร์ดี้มาที่นี่ครับผม อือฮึ อืมแต่ก็นะ สำหรับฮาร์ดี้แล้วมันไม่ได้ต่างกันครับผม แม้ นายนี่มั่นใจจังเลยนะว่านายจะจัดการฉันได้อะไรประมาณนี้ เอ้ยออกมาทุกคน ไอ้จ้า อะไรแล้วเนี่ย ว้า <laughs> I bought this model custom made from KMS. I won't repeat the same mistake as the last time ครับผมก็คือ ไอ้หมอนี่มันซื้อ รุ่นหุ่นยนต์รุ่นพัฒนาเองจาก KMS ครับผม มาสู้กับเรา เพื่อที่จะไม่ได้เป็นเหมือนครั้งที่แล้วอีกต่อไป แพ้เราอย่างราบคาบอะไรประมาณนี้ อ่าฮะ ฮาร์ดี้บอก ไม่ต่าง ไม่ต่างกัน เลย มาลุยกันเลยเอลโดจัดการมัน ได้เลย นั่นแหละ ไอ้นั้นก็บอกจัดการมัน แต่ละคน
This'll do it!
เออ
Live by the might of my shield.
อ่าฮะ อ่าบ้าจริง เป็นไปไม่ได้ พูดเหมือนวายไลท์เกรดบีธรรมดาธรรมดาครับผม เรียบร้อยแล้วครับผมลูกคาด จัดการมันเกร เหมียว ทำไมเดินเป๋อย่างนั้นล่ะ เรียบร้อย เออเหอปิดเครื่อง เรียบร้อย จบเพจแล้วว้า <laughs> ดูซิโชคเข้าข้างฉันเหลือเกินเลย ไอ้ก็น่าโทษใครไม่ได้ครับผม ยกเว้นโทษตัวเองนะครับผมที่ใช้หุ่นยนต์กระป๋องอย่างงี้ <laughs> ไปแล้ว อ้าว เดี๋ยวมันยังมีอีกเหรอตอนแรกผมนึกว่ามันจะหนี แต่มันบอกมันยังมีอีกมา มีอีกตัวหนึ่งครับผม เฮ้ยมีอีกตัวหนึ่งเหรอเนี่ยเออเอา สู้เราได้ด้วยบ้าจริง จัดการมัน slow-mo เหรอ ฮะ ฮะ God Speed แล้วเนี่ย God Speed ชัดๆ เกร อุ้ยเขาปกป้องฮาร์ดี้ <laughs> โอ้ผม เรียบร้อย ผมหัวเราะไม่ไหว <laughs> เฮ้ยแหม่ช่างซื่อสัตย์ต่อเจ้านายเหลือเกินนะ แหม่หรือว่ามันถูกทำโปรแกรมมาให้เป็นอย่างนี้กันนะ But it just saved me the trouble of dispose the dog that dog anyway ครับผมก็ยังไงมันก็จะจัดการเกรย์อยู่แล้วครับผม ก็มันก็ไม่ได้ต่างกันครับผมสำหรับไอ้หมอนี่ The data is gone, so now I just got to eliminate you two. อ๋อก็คือทำไอ้นี่ชนเกรย์เมื่อกี้ทำให้ Data ที่ฮาร์ดี้มีเกี่ยวกับไอ้หมอนี่ทั้งหมด เรียบร้อยพังแพล พังทลายไปแล้วครับผม และสิ่งที่มันต้องทำตอนนี้คือจัดการเราสองคน เงย ขอบใจนะเกรย์ ฉันได้ยินสิ่งที่นายต้องการอย่างแจ่มแจ้งแดงแจ๋แล้วล่ะ อืม อืม ครับผมฮาร์ดี้เองก็มีไพ่ตายซ่อนไว้อยู่เหมือนกันเว้ย อืม ยิงซะหนึ่งดอก โอ้โห อ่ะฮะก็ ครับผม ครับผมฮาร์ดี้บอกให้เราพาเกรย์ไปหาพ่อของ เอมี่ครับผม อือฮึ อืม อ่าฮะถึงแม้ตอนนี้เกรย์จะดูโอเคอยู่นะแต่ว่าไม่อยากยังไม่อยากไอ้นี่ครับผม ไม่อยากเสี่ยง อืม ฮาร์ดี้ เข้าใจแล้ว อืม อือฮึ ครับผมตรงนี้ก็ให้ฮาร์ดี้จัดการครับผม เอาละเราอยู่ตรงไหนกันแล้วล่ะเนี่ยเอ้ยเอ้ยอย่านะ อ่าฮะฉันสัญญาว่าครั้งนี้ฉันจะเป็นคนดี อืม ถ้าเกิดต้องการเงินแล้วก็เอาไปเท่าไหร่ก็ได้เลยแต่อย่าฆ่าฉันเลยนะ อืม เฮ้ย เงิน เงินช่วยอะไรแกไม่ได้ไว้ตรงนี้นะ เละเลวครับผม ฮาร์ดี้ก็กระพืบแน่นอน เป่าหัวไป เอลโดไม่จำเป็นต้องรู้เรื่องนี้ครับผม อือฮึ ครับผม ไปตามเอลโดไปครับผม อืม อืม อ่าฮะ ก็นะก็ไม่ได้อยากจะถามว่ามันเกิดอะไรขึ้นหรอกนะแต่นายเล่นมันไปแล้วสินะ นายทำมันลงไปแล้วใช่ไหม อืม เราก็ไม่อยากจะบอกว่าไม่อยากจะบอก ครับผมว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะ แต่จะว่าไปซ่อมเกรย์ได้ไหมไม่ได้ครับผมอดแล้ว เดี๋ยว อือฮะ ยังมีทางอื่นอยู่เหรอ เออก็คือจะเปลี่ยนชิ้นส่วนของเกรย์ด้วยชิ้นส่วนใหม่ได้ใช่ไหม เออถ้าเกิดจะทำอย่างนั้นก็ได้อยู่ เออก็ดีเด้ แต่ฮาร์ดี้นายแน่ใจนะ เดี๋ยวหมายความว่าไง อือฮึ Redesign the system โอ้ สรุปก็คือถ้าเกิดเปลี่ยนชิ้นส่วนนี้จะทำให้ไอ้เกรย์มีสิทธิ์ที่จะทำให้ไอ้เกรย์ลืมฮาร์ดี้ไปครับผมเพราะต้องตั้งโปรแกรมใหม่เลย อือฮึ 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 อืม ก็เอลโดก็ไม่เข้าใจนะครับผมว่าไอไอตั้งโปรแกรมใหม่ทั้งหมดนี่มันไม่ดียังไงนะแต่ฮาร์ดี้บอกว่าเออถ้าเกิดมันดีต่อเกรย์แล้วก็ทำเลยครับอือฮึ อือฮึ อืม อ่าฮะนี่ก็อธิบายครับผมก็คือการตั้งโปรแกรมใหม่นี่ก็ไม่ต่างอะไรจากการลบทิ้งครับผมลบข้อมูลทิ้งอืม ก็นะก็เหมือนกับ Windows แล้วเนาะเจอไวรัสอะไรก็ไปอะไรอย่างงี้ก็ต้องลง Windows ใหม่อะไรเงี้ยนะ อืม สรุปก็คือข้อมูลจะหายไปเรียบ อือฮึ ฮาร์ดี้ จัดการเลย อืม ก็นะก็ยังดีกว่าเกย์ตายไปครับผมอยู่ไม่ได้ถ้าเกิดไม่มีเกรย์ เออเออ ไม่ใช่แล้วแหละ ครับผมแน่ใจเลยฮาร์ดี้เออ อืม อ่าก็นะ ฮาร์ดี้เองก็ไม่อยากที่จะซ่อมเกรย์ด้วยมือของตัวเองครับผมถ้าเกิดทำแล้วก็รับรองเกรย์ได้แกเป็นเศษเหล็กแน่นอน เข้าใจแล้วรอนี้แล้วกันนะ โป๊ะโป๊ะเขาให้โป๊ะโป๊ะเคาะเคาะหน่อย เรียบร้อยเสร็จแล้ว เฮ้ย นายดูสะอาดเอี่ยมอ่องเหมือนใหม่เลยนี่วะ เกือบจำไม่ได้เลยเนี่ยเก เกร เออ ดีนะ โชคดีจริงๆที่ทุกสิ่งทุกอย่างออกมาโอเคเนาะ เฮ้ย ฉันไม่คิดอย่างนั้นนะ เออเหรอ เดี๋ยวกันนะ อ๋อ โดนไอเซโซ แปลผิด <laughs> ก็ฉันก็บอกแล้วไม่ใช่เหรอว่ามันต้องออกมาดีอะไรประมาณนี้ ผมแปลผิด นั่นแหละนะ เออ ขอบใจมากนะครับผมที่ช่วยนะ ไม่ลืม จะไม่ลืมเลยเรื่องนี้ มันเป็นงานของฉันนี่นะ เออ ไปกันเถอะ เอลโด เกร เงียบ นะฮะ ก็จะกลับมาใหม่นะครับ ผมก็จะกลับมาด้วยนะครับผม อ่าฮะ จะมารับพาตัวลูกสาวคุณไปนะฮะ ได้เลย ลูกสาวของฉันเป็นของนายอยู่แล้ว นี่ผมแปลเองล้วนๆ <laughs> เอมี่เป็นของเรา เฮ้ย ต่อให้พ่อไม่ยอมก็ตาม เดี๋ยว อะไรของผมอยู่ อะไรนี่ กลับมานี่ <laughs> โอ้ย เพอเจอร์ เดย์ดรีมครับผม เดี๋ยว Hardy goes again without ครับผม without paying the bill ก็นะ ไอ้ Hardy ก็ มาปุ๊บ ไม่จ่ายเงินอีกแล้ว Oh well it will just add to the tab ครับผม ก็ใส่เข้าไปเพิ่มเนาะ อือฮึ ก็ในเมื่อเกรหายดีแล้วหาอะไรทำกันดีกว่า เอ้ย เดี๋ยวก่อนนะ จะไป จะไม่ไป จะไปร้านเหล้าอีกแล้วเหรอ แน่นอนดีต้องไปร้านเหล้าอยู่แล้ว จึบ ฮะ อะไรอ่ะ เกร นี่หมายความว่า You might be right เหรอฮะ อืม อือฮึ อือฮึ เดี๋ยวก่อน ข้อมูลของเกรงอยู่เหรอเนี่ย อือฮึ อ่าฮะ อ่าฮะก็ในเมื่อเกรย์ไม่ยอมครับผมไม่ยอมให้ไปดื่มเหล้าฮะโอ้โหเอ ฮาร์ดี้ก็แบบเอ้ยจริงเหรอเนี่ยไม่อยากเชื่อ personality ยังอยู่ครับผม ฮาร์ดี้เลยบอกอ๋อก็ได้ก็ได้ฉันไปพักผ่อนธรรมดาธรรมดาก็ได้โอ้ย เออฉันก็คิดเหมือนนายเลยนะเนี่ยดีแล้วล่ะอือฮึ อ่าฮะ อ่าฮะ เฮ้ยโอ้โหปาฏิหาริย์ชัดๆอย่าลุงอย่างเทพอ่ะ ผมคิดว่านะไอ้ลุงเนี่ยมาได้ก๊อปปี้AI personality ของเกรย์ไว้แล้วเว้ยตั้งแต่ต้นแล้วแหละ พอรู้ว่าไอ้ฮาร์ดี้ไม่ทำแน่นอนนะ เดี๋ยวเออแล้วก็นะ ผมไปอัปเกรดมา ก็อย่างที่เห็นครับผม ค่าความมืดอยู่แค่4เองเนาะเออผมไปเสียไอ้นี่ <laughs> chance script ไปตั้ง10อัน เนี่ย เปลี่ยนเป็น5ดาวโอ้เซ็ง เสียตั้ง10อันเนี่ย เอ้ยผมลืม โอ้โห ยังไม่จบซะหน่อย เทตรา เขตเทตราครับผมไป เด็กๆข้างนอกมันหนวกหูจังว่า มาลุยกันต่อครับผม อือฮึ อ่า ได้รับข้อมูลเอ้ยไม่ใช่ได้รับ message ว่า ได้รับเทคได้รับเทค อืมเออเขารับแป๊บนะเอลโดราโดเออ ซุบซิบซุบซิบซุบซิบ อือหือคนแปลสุดหล่อ ไม่ใช่โอ้อะไรดิ เออ อะไรนะ จริงดิ เข้าใจแล้วขอบใจนะ อืม อะไรเหรอ เกี่ยวกับคนแปลว่าเขาหล่อขนาดไหนใช่หรือไม่ ไม่ใช่แล้วแหละคนละเรื่องผมพูดเองเมื่อกี้ <laughs> อืม อ่าฮะคือเพื่อนส่งข้อมูลมาเออ อ่ามีงานมีงานมีงานอืม เออพอมีงานมาเขาก็ติดต่อมาหาฮาร์ดี้ครับผม เดี๋ยวก่อนช้อปปิ้งเหรอ จะไปซื้อของเหรอ อือฮะ เออต้องไปซื้ออะไรอ่ะ อืม เออจะบอกทีหลังตามมาก่อน เออไม่ใช่ฉันเขาว่าจะไปซื้อของครับผมถ้าเอลโดไม่อยากตามมาก็ไม่เป็นไร เออไม่อะเอลโดไปด้วย เออแค่ตกใจนิดหน่อยว่าจู่ๆก็ไปซื้อของนะ อือฮึ เออ ก็ห่วงๆอยู่นะว่าฮาร์ดี้จะไปซื้ออะไรกันเนี่ย อืมไป อืม Auction House โอ้โหยไม่ได้ไป Auction House นานเดี๋ยวก่อนนะ ไป Auction House เหรอ ซื้อของที่ Auction เนี่ยนะ นายเป็น Hunter Treasure Hunter กับเขาด้วยเหรอ แม่เห็นแล้วคิดถึงน้องโซเฟีย อืม เด็กข้างนอกมันหนวกหูมากเลยเนี่ย โอ้โหโคตรหนวกหูอะ ไม่รู้ใครได้ยินหรือเปล่านะอืม มาทำอะไรที่กลับมา auction จะได้เนาะเออ อืม อืมฮึเออเรามีเรื่องกันที่นี่ด้วยนี่เออ ฮาร์ดี้กับไอขี้เตะอะนะเออแล้วก็น้องโซเฟีย แล้วก็ซินเทียโอ้โห อืม A flower เหรอ but this time it's just you ครับผมก็นี่น่าจะพูดถึงโซเฟียครับผมครั้งที่แล้วมีเนาะมีโซเฟียด้วยนะแต่ครั้งนี้มีเรามีแต่เรากับฮาร์ดี้ครับผม ลืมซินเทียไปหรือเปล่าหรือว่าไอ้ flower นี่หมายถึงผู้หญิงสองคนอืม เอออืม เอลโดบอกเออไม่มันไม่มีอะไรหรอกครั้งนี้นะอืม เออก็คือที่เรามากันครั้งนี้เพราะว่างานของนายอ่า อ่า อ่าฮะนายต้องการที่จะเออ เออประมูลอะไรเหรอ อือฮะประมาณนั้นประมาณนั้นอืม If we let this chance go get away we don't know if another will come around again ก็คือนั่นแหละถ้าเกิดเสียโอกาสครั้งนี้ไปแล้วก็ไม่รู้เมื่อไหร่จะมาอีกครั้งครับผม ฮะ อธิบายหน่อยอธิบายหน่อยดิ ว่าอะไร อืม อืม เดี๋ยวก็รู้ไปที่ลานประมูลเลยหา ก็เอลโดก็บอกฉันก็นะ เคยเข้าไป ประมูลไม่กี่ครั้งอะนะ เลย ไม่กี่ครั้งจริงดิ สำหรับเอลโดเองคงไม่กี่ครั้ง แต่ผมนี่ประมูลหลายรอบมากเลยนะ <laughs> จะว่าไปผมยังเก็บ achievement ของไอประมูลนี้ไม่หมดเลย ถ้าเกิดผมจะไม่ผิดผมยังเหลือ ต้องใช้ท่าทั้งหมดมึง แล้วก็ unlock อีก2ท่าอะไรประมาณนี้ แล้วก็ใช้ท่าอีก2ท่าที่ unlock มาด้วยอะอะไรประมาณนี้ป่ะ ประมาณนี้แหละ ผมคิดว่านะ ลืมแล้วอ่ะ แต่ว่าคือของที่ผมซื้อที่นี่คือหมดแล้วอ่ะ ผมก็เลยไม่มีแรงบันดาลใจไปปลดล็อกอีก2ท่าสักเท่าไหร่ This time around here though all you need to do is watch ครับผม ก็คือแค่เข้าไปเป็นเพื่อนฮาร์ดี้ประมูลเฉยๆ เราไม่จำเป็นต้องไปประมูลด้วย มา ตามไป ตามฉันมา นี่คือทั้งหมดที่ฉันต้องทำใช่ไหม ถูกต้องแล้ว อ่ะฮะ ครับผม ก็คือนั่นแหละนะ ฮาร์ดี้จะเป็นคนประมูลเองครับผม เราไม่ต้องเสียเงิน ไม่ต้องเสียอะไรทั้งนั้น ไม่ค่อยน่าเชื่อถือเลย ไหนๆก็ไหนๆแล้วบอกหน่อยสิว่าจะประมูลมัน จะประมูลอะไร เฮ้ย แม่ใจเย็นๆ เดี๋ยวนายก็รู้ ตามมา เก็บอำจังเลยเว้ย แต่จริงๆแล้วบอกเลยนะว่าห้าม นี่เป็น strategy ที่ดีมากนะครับผม ห้ามบอกให้คนอื่นรู้ก่อนนะว่าตัวเองอ่ะอยากจะประมูลอะไรเว้ย ไม่งั้นน่ะ คนอื่นเขาจะมา อาจจะมีคนที่ได้ยินแล้วแบบว่า เอ้ย อยากให้เราเสียเงินเพิ่มมาประมูลแข่งกับเราได้ครับผม เพราะฉะนั้นฮาร์ดี้ทำถูกแล้วครับผม ไม่บอกก่อนนะ ว่าจะประมูลอะไร สรุป ผมออกนอกเรื่องแปวกลับมานี่ โอ้โห เอลโดบอก เอ้ย อย่ามาเล่นตุกติกกับฉันนะ อะไรประมาณนี้อ่ะ ประมาณนั้น อ่าฮะ อ่าฮะ มันไม่ใช่ของมีค่าตามปกติหรอ แล้วก็ไม่ใช่ของโด่งดังด้วย ไม่ใช่ศิลปะ ไม่ใช่ เพชรนินจินดา ไม่ใช่ของเก็บสะสม ไม่ใช่ของที่ไว้ใช้เก็บสะสมด้วย แล้วก็ ไอ้นี่ แล้วก็กำลังจะบอกว่าจะไม่ค่อยมีคนมาประมูลแข่งกับเราใช่ไหมประมาณนั้น อือฮึ เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยว That's what I am hoping เหรอ นั่นคือสิ่งที่เขาคิดว่าน่าจะใช่นะ ไม่มีใครมาประมูลแข่งกับเรา เอลโดบอกหา There at least one guy also after อ๋อครับผมมีอยู่คนหนึ่งครับผมต้องการไอเทมชิ้นนี้เหมือนกัน อืม อ่าฮะดูเหมือนว่านายจะรู้จักไอ้หมอนี่ด้วยสินะ รู้ เป็นเพื่อนกันเหรอ อืม น่าจะเป็นน่าจะรู้จักกันในฐานะคู่แข่งเลยไม่ก็ศัตรูครับผม โอเฟรนอ้าวแปลว เพื่อนเก่าวะ เพื่อนเก่าละหักเหลี่ยมโหด เห็นเดี๋ยวก่อนนะ wait a second เหรอหมายความว่าไง โอ้ ฉันจะไม่พูดไปมากกว่านี้นะอืม อ่าฮะเออถ้าเกิดพูดไปมากกว่านี้เดี๋ยวไม่รู้จะมีใครฟังอยู่มั่งนะอืม โอเค อือฮึ อือฮึ อ่าฮะก็นั่นแหละอืมฮาร์ดี้ก็จะสมัครเข้าร่วมครับผม อืม อือฮึเรียบร้อย สมัครเข้าร่วม auction นี้เรียบร้อย แหม ชัดๆครับผมว่าฮาร์ดี้ก็เป็นไอ้นี่นะครับผมเป็น Treasure Hunter เหมือนกันนะ อือฮึ เอ้าหัวหน้าให้ตำแหน่งมาตั้งแต่ต้นแล้วครับผม ก็คือฮาร์ดี้ไม่ได้ต้องไปนั่งเก็บสะสมแต้มเพื่อเลื่อนขั้นเหมือนเรานะเออ ครับผมเอลโดก็บอกว่าเออ จะขอทำเป็นไม่ได้ยินเรื่องนี้ไปแล้วกันนะอืม เออ เลิกคุยเรื่องนี้กันเถอะ ถึงเวลาต้องเข้าไปนั่งในที่ประมูลแล้ว ประมาณนั้น โอเคครับผมทุกคนสำหรับคลิปนี้ผมขอไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะเออเราไปค่อยเจอกันนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ เอ้ยโอ้